9 วิชาสามัญวิชาฟิสิกส์ สรุปข้อสอบ 8 ปี สรุปข้อสอบทั้ง 8 ปีเนี่ยตั้งแต่ปี 2555 ถึง 2562 เนี่ยจะเห็นว่าพี่แบ่งกลุ่มย่อยๆของข้อสอบเป็น 3 กลุ่มด้วยกันก็คือกลศาสตร์คลื่นและของไหลและแก๊ส กับไฟฟ้าอะตอมและนิวเคลียร์ทั้ง 3 อันเนี้ยจะเห็นว่ามันประมาณพอกันเลย ออกมาอย่างละ 30 กว่าๆเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครจะเก็งไปเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ ไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่ามันออกมาพอๆกันเลย แต่แนะนำว่าให้ดูไป เป็นแบบ อาจจะถ้าเกิดน้องมีเวลาที่เร่งรัดจริงๆ แนะนำว่าให้ดูเฉพาะข้อที่น้องคิดว่าน้องถนัดไปนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยข้อสอบเนี่ยมันจะออกมาค่อนข้างซ้ำๆกัน ในปีใกล้ๆกันนะ เพราะฉะนั้นก็ เราสามารถเก็งข้อสอบจากปีใกล้ๆกันได้ แต่บางทีมันก็จะมีเอาโจทย์เก่าๆมาออกบ้างเหมือนกัน ก็ต้อง ถ้ามีเวลาก็อยากให้ดูทั้งหมดเลย เรามาดูกันก่อน ในส่วนของด้านกลศาสตร์เนี่ยกลศาสตร์จะประกอบไปด้วยประมาณ 6 เรื่องหลักๆนะครับ ก็น้องอ่านกันได้เองเนาะ ก็จะมีกลลักษณ์พลังงานโมเมนตัมอ่ะพี่พูดคร่าวๆแล้วกัน ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับแรง เกี่ยวกับ การขยายตัว แล้วก็การยืดของวัตถุนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้สูตรอะไรบ้าง สูตรหลักๆเนี่ยพี่เขียนให้หมดแล้ว ก็คือมันจะเริ่มด้วยจากสูตร basic ก่อนก็คือ sigma f เท่ากับ0มันจะเกิดตอนไหน เกิดตอนที่ ไม่มีการเคลื่อนไหวของวัตถุ มีแค่แรงมากระทำกัน เขาจะถามว่าแรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ทำให้วัตถุหยุดนิ่ง ต่อไปก็เป็นซิกมาเท่ากับ ma เกิดขึ้นตอนไหน เกิดขึ้นเมื่อซิกมา f มันไม่เท่ากับ0ต่อไป หรือคือเริ่มมีการเคลื่อนที่ a คือความเร่งใช่ไหมอัตราเร่ง มันก็จะมีการเคลื่อนที่มา แต่เมื่อใดก็ตามที่การเคลื่อนที่ของน้องนั้นมันเป็นการเคลื่อนที่แบบการหมุน อย่างเช่นน้องเหวี่ยงลูกตุ้ม อย่างเช่นเข็มนาฬิกา ลูกตุ้มนาฬิกาอะไรพวกนี้ก็จะเป็นซิกมา f เท่ากับ mac ละหรือ ac มันก็คือ acceleration to the center หรือคืออัตราเร่งเข้าสู่จุดศูนย์กลางเอง ซึ่งมันเปลี่ยนเป็นสูตรเชิงมุมได้ เชิงมุมคืออะไรก็คือเปลี่ยน v เนี่ยเป็น v กำลัง2ส่วน r หรือเป็นโอเมก้ากำลัง2คูณกับ r ก็ได้ ซึ่งโอเมก้าเนี่ยจะเป็นอัตราเร็วเชิงมุมมีหน่วยเป็น radius per second ต่อมาเรามาดูการแตกแรงกัน การแตกแรงเนี่ยสมมุติว่าโจทย์ให้ มีแรง F ทำมุมกับแนวระดับ เซตาใช่ไหมถ้าเกิดน้องจะแตกเข้าด้านใน น้องก็ท่องไปเลยว่า F แตกในใส่ cos แตกนอกใส่ไซน์แค่นี้เอง เราก็จะได้แล้วว่าเวลาแตกแรงเข้ามาแนวระดับแกน x ใช่ไหมก็เป็นใส่ cos แต่ถ้าเกิดแตกไปข้างนอกก็คือ ไปนอกมุม เซตาที่ให้มาใช่ไหมก็จะเป็นไซน์เซตาแต่น้องอย่าไปท่องนะว่ามันเข้า x ใส่ cos เข้า y ใส่ไซน์เพราะบางทีโจทย์มันหลอกเรา มันให้เซตามาเป็น มาเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างเช่นให้เซตามาเป็นมุมเนี้ยน้องก็จำเป็น x y ไว้ได้แล้ว เพราะฉะนั้นจำแบบนี้เลย แตกในใส่ cos แตกนอกใส่ไซน์แค่นี้ครับน้อง ต่อมามาดูของด้านสปริง ด้านของสปริงเนี่ยจะมีแรง F เท่ากับ kx โดยที่ k เนี่ยก็คือ spring constant หรือคือค่าคงตัว ค่าคงที่ของสปริง ซึ่งส่วนมากโจทย์จะให้มานะครับ น้องแค่ใส่เข้าไป ส่วน x เนี่ยก็คือระยะทางที่สปริงนั้นมันหดลงมา หรือว่ามันยืดออกกันเองก็จะมีแรง F เกิดขึ้น เพราะมันพยายามกลับไปที่จุดสมดุลของมันใช่ไหม คราวนี้มาดูกันมั่งพี่ขอไปที่เรื่อง projectile ก่อนกัน projectile คือเรื่องนี้นะ สีแดงเลย ที่ projectile เนี่ยมีสูตรหลักๆ คือ 4 สูตรด้วยกันก็คือ s เท่ากับ ut จะมีก็ต่อเมื่ออัตราเร่งเป็น 0 หรือคือไม่มีอัตราเร่งกันเอง แต่ถ้าเกิดมีทำไง ถ้ามีแล้วก็แค่บวกด้วย1ส่วน2 at กำลัง2เข้าไปก็จะได้เป็นสูตรใหม่มา ต่อมาเรามาดูกันถ้าเกิดเราอยากหาเป็นสูตรที่มีระยะทางกับความเร็วปลายใช่ไหมก็เป็น v กำลัง2เท่ากับ u กำลัง2บวก 2 as แต่ถ้าเกิดน้องอยากใช้เป็นเวลาน้องก็ใช้เป็น v เท่ากับ u บวก at ไอ้พวกนี้จะมาอย่างไง พวกนี้จะมาว่าน้องยืนอยู่กับที่ปาก้อนหินไปบนฟ้าฟิวปุ๊บเขาจะถามว่าระยะทางที่ตกเท่ากับเท่าไหร่ หรือความสูงสุดที่ปาไปได้เท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆโจทย์พวกนี้มันค่อนข้างเรียกว่าตรงไปตรงมานะ น้องเก็บคะแนนง่ายมาก แค่อ่านโจทย์ดีๆ ดูว่าโจทย์ถามอะไรก็แค่นั้นเอง ต่อไปมาดูกันไอ้เรื่องถัดมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เก็บคะแนนได้ดีเหมือนกัน คือ gravity ส่วนมากเนี่ยจะมาในรูปแบบของว่าชั่งวัตถุบนโลกกับชั่งวัตถุบนดวงจันทร์ห่างกันเป็นกี่เท่ากี่เท่าอะไรทำนองนี้ใช่ไหมน้องแค่ใส่สูตรว่า F เท่ากับ GMM หารด้วย R กำลังสองโดยที่ m กับ m เนี่ยก็คือ m ของวัตถุกับ m ของดาว ส่วน g เนี่ยคือค่า gravity สากลอยู่แล้ว ส่วน r เนี่ยก็คือรัศมีของดาวดวงนั้น ส่วนมากเนี่ยมันจะเอามาเป็นสมการที่ 1 หารด้วยสมการที่ 2 แบบนี้ใช่ไหมน้องก็จะได้คำตอบมาประมาณว่า m ส่วน r square คูณด้วย r 2 square หารด้วย m 2 square อะไรทำนองนี้ครับน้อง ก็เดี๋ยวน้องเราไปดูโจทย์นะน้องจะนึกภาพออกเอง แต่พี่อยากให้น้องรู้ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นการเอาสมการ 2 สมการมาหารกันมาคูณกันมาบวกลบหารกันทำให้ได้เป็นเศษส่วนเป็นเท่ากัน เพราะโจทย์เขาถามว่ากี่เท่ากี่เท่าอะไรพวกนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวแปรส่วนมากเนี่ยจะตัดทิ้งกันหมดเลย ต่อมามาดูกันในเรื่องของการอนุรักษ์ว่าการอนุรักษ์เนี่ยมีด้วยกันประมาณ 1 2 มี 3 อนุรักษ์นะครับคืออนุรักษ์โมเมนตัมอนุรักษ์พลังงาน แล้วก็อนุรักษ์โมเมนตัมเหมือนกัน โดยที่อันแรกเนี่ยซิกมา mv นะครับ มันคือ เขาเรียกว่าอะไรอะแรงที่ทำให้วัตถุมันเกิดการ เคลื่อนที่แบบ ตามเข็มนาฬิกากับทวนเข็มนาฬิกา มันคือ F คูณกับ L หรือคือเอาแรงมาคูณกับระยะทาง จาก ระยะทางที่เกิดแรงจนถึงระยะทางจนถึงจุดหมุนอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นว่า น้อง เล่นกระดาน6เล่นกระดาน6หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจ น้องยืนอยู่บนกระดาน6ใช่ไหมอีกฝั่งก็มีอีกคนหรือว่ามีของวางอยู่ น้องเอาแรงของน้องเนี่ยหรือน้ำหนักคูณกับระยะทาง ไปจนถึงจุดหมุนตรงกลาง มันก็เป็น F คูณกับ L นั่นเอง ส่วนมากนั้นไอ โจทย์แบบเนี้ยเขาทำได้ 2 แบบคือ อาจจะเป็นแบบ sigma mb เท่ากับ0หรือไม่ก็อาจจะกลายเป็น mac แล้วก็ใช้สูตรนี้เลย กลับไปที่สูตรแรกๆของเราคือ sigma f เท่ากับ mac นั่นเอง ต่อไปเรามาดูกันในสูตรของการอนุรักษ์ sigma ei เท่ากับ sigma ef สูตรนี้เนี่ยมันคือการอนุรักษ์พลังงาน สูตรนี้ใช้บ่อยสุดเลยแล้วพลังงานเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 พลังงานด้วยกัน ก็คือพลังงานที่เกิดจากความเร็วหรือ1ส่วน2 mv กำลัง2แล้วก็พลังงานที่เกิดจากความสูงหรือ mgh แล้วก็พลังงานที่เกิดจากสปริงคือ1ส่วน2 kx กำลัง2มันคืออะไรบ้างมาดูกัน เมื่อเกิดความเร็วเนี่ยจะมี1 2 mv กำลัง2เกิดขึ้น และเมื่อวัตถุมีความสูงที่เปลี่ยนแปลงไปสูงขึ้นใช่ไหมก็จะมี mgh แต่ถ้าเกิด ลดลงมาก็จะมี mgh เหมือนกัน แต่ว่าจะมีในด้านของ final บอกก่อนว่า final เนี่ย sigma ei กับ sigma af คืออะไรครับ i เนี่ยย่อมาจาก initial แปลว่าก่อนหน้า f คือ final ก็คือตอนท้ายท้ายที่สุดแล้ว อย่างเช่นว่าน้องมีกล่องกล่องหนึ่งน้องถามว่าตอนแรก วางกล่องไว้ที่ชั้น 10 เสร็จปุ๊บน้องเตะมันลงมาปิ้ว มาที่พื้นใช่ไหมพื้นก็คือชั้น 1 จากชั้น 10 ไปชั้น 1 เนี่ยน้องก็มาเขียนว่าที่ i เนี่ยตอนแรกอ่ะคือสถานการณ์ที่กล่องอยู่ชั้น 10 ต่อมาใน final เนี่ยก็คือสถานการณ์ที่กล่องตกมาด้านล่างสุดแล้ว ที่ชั้น 10 น้องก็มีแค่ความสูงใช่ไหมไม่ได้มีความเร็วอะไร แต่ชั้นล่างสุดเนี่ย น้องให้เป็นพื้นระดับก็จะไม่มีความสูงแล้วใช่ไหมอยู่ที่พื้น แต่ว่ามีความเร็วเร็วมากๆเลย น้องก็แทนสูตรไป อันนี้ชั้น 10 ก็จะมีไม่ใช่โทษอันนี้ชั้น 10 ใช่ไหมก็จะมี mgh ส่วนชั้นล่างที่ final แล้วก็มีแค่1ส่วน2 mv กำลัง2ต่อมามาดูกัน อันนี้พี่เขียนไฮไลท์สีแดงมาเลยเพราะว่ามันเป็น special case คือ ei เท่ากับ1ส่วน2 i omega กำลัง2 i คืออะไร i คือความเฉื่อย ความเฉื่อยสูตรของมันคือ mr กำลัง2แต่บางทีโจทย์เขาจะให้มาเป็นสูตรอื่นน้องก็ใช้ไป แต่ถ้าเกิดไม่ให้อะไรมาเลย น้องก็ใช้นี้เลยว่า i เท่ากับ mr กำลัง2เกิดขึ้นเมื่อตอนไหน เกิดขึ้นเมื่อวัตถุมีการหมุนเกิดขึ้น อย่างเช่นว่าน้องเตะลูกบอลไปใช่ไหมลูกบอลมันก็กลิ้งไป มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แต่มันไม่ได้เคลื่อนที่อย่างเดียวเหมือนเราสไลด์กล่องใช่ปะแต่ว่าลูกบอลมันมีการหมุนการเคลื่อนที่แบบหมุนด้วย เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้สูตร1ส่วน2 i โอเมก้ากำลัง2โดยที่ r เป็นรัศมีของลูกบอลนั่นเอง ต่อมาในสูตรอนุรักษ์โมเมนตัมหรือ sigma PI เท่ากับ sigma PF IF ก็คือเหมือนเดิมเป็นก่อนและตอนหลัง โดยสูตรของมันคือ mu sigma mu เท่ากับ sigma mv หรือคือมวลคูณกับความเร็วของมันนั่นเอง โอเค นั่นก็จบไปกับ part แรก ต่อมามาดู part 2ที่ part 2เนี่ยคลื่นของไหลและแก๊ส ส่วนมากคลื่นของไหลและแก๊สเนี่ยมันจะออกมาก็จะเป็นสมการคลื่นใช่ไหมมีเสียง มีแสง มีของไหล แรงลอยตัว แล้วก็มีแก๊สความร้อน จริงๆเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ มันก็ส่วนมากคือน้องอ่านโจทย์แล้วน้องเข้าใจโจทย์หรือเปล่า <laughs> จริงๆ น้องต้องทำโจทย์บ่อยๆแล้วมันจะชินขึ้น มันจะสบายขึ้นในการ มันจะเข้าใจโจทย์มากขึ้นเนี่ยเพราะพี่สังเกตว่าบางทีพี่อ่านโจทย์รอบแรกบางทีไม่เข้าใจนะว่าแบบโจทย์ต้องการอะไร แต่พอเราดูไปดูมาเนี่ย อ๋อ มันข้อนี้มันง่าย มันแทบไม่ต้องคิดเลยเลย แต่แค่ว่าเราไม่ get ว่าโจทย์ต้องการอะไร